ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามบินที่เวียงจันทน์ครับสนามบินวัดไตครับ วันนี้ผมจะพามาขึ้นเครื่องบินลาวครั้งแรกครับนี่ครับ เจ้าหน้าที่เขาก็พาไปทำการซื้อตั๋วครับ เครื่องบินครับนี่ครับ เราก็ได้ตั๋ว
ครั้งแรกครับนั่งเครื่องบินลาว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเกตที่นั่งรอเครื่องครับ ก็คั่นเวลาผมก็จะเดินดูบรรยากาศภายในเกตครับนี่ครับ ก็จะมีร้านค้าขายครับ หรือว่าร้านขายอาหาร ร้านขายพวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ครับ ตามสนามบินครับท่านผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศครับ ผู้คนก็นั่งรอเครื่องบินเพื่อที่จะเดินทางไปสะหวันนะเขตครับ ก็เป็นช่วงเวลาเจ็ดโมงครึ่งครับ ก็รอบบินของเราก็ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นช่องสแกนกระเป๋าครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราสแกนกระเป๋าเสร็จแล้วรอเครื่องขึ้นก็จะมารอเข้าคิวเพื่อที่จะเช็คตั๋วนะครับ นี่ครับ ก็เจ้าหน้าที่สายการบินก็ทำการตรวจเช็คตั๋วหรือปี้นะครับ นี่รอบบินของเราครับสะหวันนะเขตเจ็ดโมงห้าสิบครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ก็ของผมก็จะเป็นพาสปอร์ตไทยก็ยื่นแนบกันกับปี้เครื่องบินครับหรือตั๋วเครื่องบินครับ แล้วก็เดินทางลงไปครับ ก็เลี้ยวซ้ายครับ ประตูที่เจ็ดครับ ตามฝรั่งต้อยๆไปครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ครับ แล้วก็กำลังขึ้นเครื่องบินครับลำนี้ครับ ก็เป็นลำที่ไม่ใหญ่มากครับพอดีประมาณ
เป็นลำนั้นนะครับ ไป
หกสิบเจ็ดสิบ ที่นั่งได้ครับ ตามเฉลี่ยที่ผมดูครับท่านผู้ชม
ครั้งแรกครับ นั่งเครื่องบินเครื่องปียนต์ยนต์ครั้งแรกครับ ของลาวแอร์ไลน์ไปสวรรณเขตครับ
ก็กำลังขึ้นเครื่องบินครับ นี่ครับ หลังจากที่เราขึ้นมาภายในตัวเครื่องบินครับ นี่ครับ แอร์ครับ
พี่
หนุ่มแอร์ครับ
ดูให้หน่อยที่นั่งตรงไหน
หน้าตาหล่อมากเลยครับ แต่ผมเป็นผู้หญิงนะครับ ผมก็ชอบเลยครับเนี่ย หน้าตาดียิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยครับ นี่ครับ
ตรงไหนครับ ตรงนี้
ตรงนี้ นี่ครับก็เครื่องกำลังขึ้นครับเสียดายผมไม่ได้ติดขอบหน้าต่างครับก็จะมี สาวลาวท่านหนึ่งอยู่ที่สวรรณเขตก็เดินทางด้วยกันกับเราครับท่านผู้ชม ก็เครื่องขึ้นแล้วนะครับบรรยากาศก็เหมือน ทั่วไปครับ วิวดีหน่อย นี่ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ เหมือน ผมขึ้นจากอุบลนะครับประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น บ่าวแอร์นะครับมาแจกขนมเราครับเป็นน้ำกับ ผลไม้อบแห้งครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศช่วงครึ่งทางครับผู้คนก็หลับไหลกันเลยทีเดียวเชียว นี่แม้แต่คนข้างๆผมครับก็หลับเหมือนกันครับนี่ครับบรรยากาศ แดดนะครับ แล้วเราก็มาถึง สวรรณเขตแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศตัวเมืองสวรรณเขตครับท่านผู้ชมครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับทำการลงแล้วนะครับ ครับและแล้วเราก็มาถึงสนามบินสวรรณเขตเมืองไกรสอนพรหมวิหารครับท่านผู้ชม เราก็ เดิน ออกนะครับลงเครื่องบินแล้วก็ เดินเข้าประตูครับ ทำไมเขาไม่จอดอยู่ใกล้ๆทางเข้าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ครั้งแรกครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าผมจะสอบถามอีกทีหนึ่งครับ ก็เดินทางมาถึงสนามบินสวรรณเขตแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันครับในคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้สบายดีสวัสดีครับ ก็ผู้คนก็มารับกระเป๋าเดินทางครับอยู่ตรงทางเข้าด้านขวามือครับแล้วเราก็ เดินออกครับเพื่อที่จะ ไปขึ้นรถ ก็จะมีบรรดารถแท็กซี่รถเหมา เข้าในตัวเมืองครับท่านผู้ชมครับก็ไม่ต้องห่วงว่าไม่มี รถ เข้าในตัวเมืองหรือว่ารถรับจ้างครับมีแน่นอนครับแล้วยิ่งมีระบบใหม่คือ
บรรยากาศโซนด้านหน้าครับ
ระบบแท็กซี่รถแท็กซี่ไฟฟ้าของวินฟาสครับชาน
ก็จะมี
ลาวครับนี่ครับ
สามลงสามล้อ
รถคันสีฟ้าฝั่งตรงนู้นขวามือครับท่านผู้ชม
แท็กซงแท็กซี่ครับ มารับ
บรรยากาศครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ